แตกต่างไหมก็แตกต่าง
ก็เบาดีครับเบาสบายดีครับ
ครับสวัสดีครับผมชื่อนายจรูญ พุทธมอางครับเป็นพนักงานขับรถของบริษัทอยุธยาแลนด์ครับ10 กว่าปีแล้วครับเริ่มแรกเลยผม ทำงานเกี่ยวกับช่างก็เลยต้องสัมผัสกับรถประมาณนี้แล้วก็มาอยู่รถดินรถอะไรฮุนไดครับแตกต่างไหมก็แตกต่างคือหนึ่งห้องโดยสารมันฟ้างมันสบายนิดนึงประมาณนะครับนะ ถ้าเทียบกับยี่ห้ออื่น control ดีไหม control ก็นิ่มนิ่มครับนิ่ม นิ่มดี ก็ไวพอประมาณ คือถ้าจะขับรถขุดนะครับมันหนึ่งต้องใจรักนะครับสองต้องอดทน
ฮุนได140ครับผมชอบครับเบาสบายดีครับก็แตกต่างครับก็เบาดีครับเบาสบายดีครับ control เบาดีครับดูแล้วก็ฝึกฝนเอาละครับต้องมีใจรักด้านรถขุดด้วยครับผมกำลังใจสู้ครับสู้งานเต็มที่ครับรักในงานที่ตัวเองทำครับผม